Data Driven Marketing เราเก็บข้อมูลลูกค้าไหมครับทุกวันนี้ เก็บตอนไหนครับ เก็บตอนขายได้ ใครเก็บข้อมูลลูกค้าที่ขายไม่ได้บ้างครับ ใครเก็บข้อมูลลูกค้าที่เข้ามาเยี่ยมชมร้านบ้างครับ แล้วเขาไม่สำคัญเหรอครับ ถ้าในโลกออนไลน์นะ ถ้าในโลกออนไลน์เนี่ย ถ้าเรามีเว็บไซต์ครับ ผมย้ำนะฮะ ถ้าเรามีเว็บไซต์ เราจะทำ Data Driven Marketing ได้ดีมาก ๆ เลย เหตุผลเพราะอย่างนี้ครับ สมมุติเรามีเว็บไซต์นะครับ ในทุกแพลตฟอร์มปัจจุบันที่เป็นโซเชียลแล้วก็ Search Engine นะครับ ใครเข้ามาในเว็บไซต์เรารู้หมดเลยครับ และเราทำการตลาดต่อเขาได้ครับ ถึงแม้เขาไม่ซื้อนะฮะ เช่นนะครับ ผมไม่เห็นภาพนะ มีคนเข้ามาในเว็บไซต์เราครับ หรือแม้กระทั่งใน Facebook ก็ตามนะ เข้ามาในเว็บไซต์เรา เราดักจับได้เรียกการติดพิกเซลไว้ แล้วหลังจากลูกค้าออกจากเว็บไซต์ เราสามารถยิง ad อื่น ๆ เพิ่มเติมไปได้ เพราะฉะนั้นการใช้ Data นะครับ นอกเหนือจากการที่เรามองเฉพาะ Data ลูกค้าที่ซื้อสินค้าหรือบริการของเราแล้วครับ ลูกค้าที่สำคัญมาก ๆ ก็คือลูกค้าที่ยังไม่ได้ซื้อครับ ทำยังไงให้เขาได้ซื้อสินค้าและบริการของเรา นี่คือจุดตัดของธุรกิจนะครับ ว่าท่านจะเติบโตขึ้นไหม แค่เราดูแลลูกค้าได้ระดับหนึ่งก็โอเคแล้ว แต่ถ้าลูกค้าที่ยังไม่รู้ว่าจะไปซ้ายไปขวาหรือจะเลือกร้านไหน ถ้าเราสามารถทำการตลาดเพื่อทำให้เขามาซื้อได้ เรา win นะครับ ถูกไหมนะครับ เรา win นะครับ ใช้ Data ในการที่จะมา drive นะครับ